ถามเลยถามเลยถามเลย
ใช่แหละคนนี้แหละ
เลย
แล้ววันก็เที่ยงคืน
อะไรอ่ะ
ส่วนที่กว่า
สำนักงาน ทนายความธีรพัฒน์นะครับ ซึ่งท่านได้ว่าความให้พวกผมเนี่ย ฟรีนะ เพราะผมไม่มีทุนทรัพย์พอ ท่านรับ ทำคดีให้เป็นการสงเคราะห์ให้กับพวกผม ทีนี้ครับ ที่ถามถึงความรู้สึกนั้นนะผมอยากจะเรียนนิดครับว่า ความรู้สึกของผมในที่มีต่อ คดีนี้นะ ถ้าถามวันนี้ ผมอยากจะบอกว่าในลึกๆแล้วเนี่ย ผมดีใจมากเพราะ คดีมันจะได้สิ้นสุดไป ผมรู้สึกชินชา เพราะ ข้อกล่าวหาของปปช.ที่กล่าวหาพวกผมนั้นรุนแรงมากครับ ทั้งที่ผมได้ยืนยันกับปปช.มาตลอดว่าพวกผมไม่ได้ทำผิดนะ พวกผมรักษาผลประโยชน์ของราชการ ในการทำงานนั้น เรายึดมั่นในสัญญา ยึดมั่นในระเบียบยึดมั่นในความถูกต้องยุติธรรมครับ แต่ปปช.กล่าวหาพวกผมเนี่ย ผมเห็นใจฮะปปช.ลงมติเนี่ย9-0 ครับ 9-0 นี่หมายความว่าถ้าเป็น ชี้มูลเนี่ยก็คือพวกผมคือดำสนิทถูกไหมครับ ไม่มีขาวหรือเทาเลยพวกผมโดนคดีนี้มาเนี่ย10 กว่าปีท่านลองนึกดู แต่ละคนนี่เจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหน เพราะในบางเรื่องที่ปปช.ครับผมเห็นใจปปช.เห็นใจมากๆฮะเพราะข้อมูลที่ส่งไปให้ปปช.นั้น บางครั้งผมกราบเรียนเลยครับว่า ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องครับ ในเมื่อข้อมูลไม่ถูกต้อง ส่งไปให้ปปช.ปปช.ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ ท่านก็ในเมื่อข้อมูลไม่ถูกการพิจารณาการตัดสินก็ย่อมผิดพลาดไปด้วยถูกไหมครับ